สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาอยู่กับผมที่สล็อตเก็บเกมประจำเรา GATOR HUNTERS ทุน สี่จุดห้า เราเลือกเล่นเป็นอันนี้เลยดีกว่าเนาะวัดวัดกันไปเลย จาก สี่จุดสี่ร้อยแปดสิบ เค เราต้องเผื่อหน่อยดูเราไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าจะไปเล่นแบบหลักล้านเลยก็ หลับได้ สวยใจ โอ้โห ยากเลยทีนี้ โดนไปแล้วครับหนึ่งไม้ ก็ high risk high return คล้ายๆ Duck Hunter เลยดิ สวย ตัวดีๆมาแล้วนะ จ่ายตัวดีๆมาแล้ว แต่คูณต้องได้ อุ้ยตัวแดง จ่ายดีมากเลย อุ้ย ขอแค่จ่าย ขอแค่จ่ายคูณ โอเค เรียบร้อย โอเค โอ้โหกำไรครับมาครับ เปิดมากำไร วัดใจไป ถ้าวัดใจไปคือคูณจะอยู่ต่อนะครับ ถ้าจ่ายแล้วจ่ายด้วย โอเคเลยอันนี้ เห็นไหมคูณตรงนี้จะอยู่นะครับ แต่โอ้โห กูถามจริง ถอยเลย กำไรมีละ อุ้ยอุ้ยถ้าเอาค่าเข้าโบนัส เคยนะ ก็จะได้แต่อันนี้เลยก็คือเป็นคูณหลักพันหมดเลย ถ้าเข้าให้เรา เคยเล่นแล้วนะ เคยได้มาแล้วนะ ได้ลุ้นว่ะ มาไหม ยังไม่มาแต่ยังได้อันนี้อยู่ มาเหอะ มาเหอะ จริง ผมคิดว่าเกมค่ายโนลิมิตเนี่ยเป็นเกมที่เหมาะสมสำหรับ คนที่อยากจะวัดสุด high risk high return คือถ้ามันจ่ายมันก็จ่ายแพงจริงๆนั่นแหละคุณผู้ชม โอ้โห อะไรของมันวะนะ โอเคอยู่ ก็กำไร ซื้อไปสี่แสนแปดเนี่ย วัดไปคูณสองพันยังอยู่ แล้วจ่ายแต่คูณไม่หล่นอันนี้อาจจะซวย อุ๊ย แล้ว อุ๊ย อุ๊ย แม่งเยอะจัด แปดพัน โอ้ย ถ้าไปต่อได้ มันไม่ให้เราเล่นต่อเลยกำไรดูที่ แปดพันนะคุณผู้ชมคูณเยอะเท่าไหร่ ก็ดีเท่านั้นครับ เอาจ่ายด้วย เอาดิ เอาดิ สามพันไม่หมู ซื้อหมดเลย สี่แสนแปดเหมือนเดิม วัดแล้วจ่ายครับ คูณ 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 คูณช่วยหน่อย สวยงาม กำไร แต่เราเลือกที่จะไปต่อ เอ้า มันไม่ให้เราซื้อต่อครับ ขยับราคามาเป็น แปดแสนสี่ ตอนนี้กำไรเราค่อนข้างเยอะ โลภหน่อย สวย เฮ้ย มาดิ สักทีเถอะไอ้โบนัส โอ้โห อืม สวย ถ้าจ่ายคูณนะโอเคครับ แต่ถ้าไม่จ่ายเนี่ย เจ๊งได้ง่ายครับ ยังอยู่ แล้วจ่าย มาสองตัวก็จริงแต่น้อยโอกาสน้อยนั่นไง แต่ถ้าอย่างเงี้ยคือโดนนะครับ โดน โอกาสมา อืมไม่จ่ายต่อ เอาแล้วเริ่มแล้ว ถ้ารู้สึกว่าเริ่มโดนเนี่ยอืม โอ้โหไม่ไม่ไม่ โอ้โห เอาแล้วคุณผู้ชม กำไรหายครับ ตอนนี้ ต้องแก้สถานการณ์แล้วเผ็ดแล้วแหละ สวยจ่ายดีมาก แต่คูณ สามตัวนี้ถ้ามึงไม่จ่ายเลยนะ ก็เกินไป ค่อนข้างแย่ เรียบร้อยกำไรผมหายหมดแล้ว ตอนนี้ผมต้องอู้ได้ตัวแพง ขอร้องเถอะกูขอร้องเถอะเออ อุ้ยถ้าไม่ได้คูณนี่คือแย่นะ เพราะตัวมันแพงไง วัดไปหนึ่ง เอ็ม หุย หุยหุย สามพันหก อุ้ยเอาแล้วโอกาสสุดๆอันนี้คือโอกาสสุดๆที่สุดของที่สุดแล้วคูณสิบ จ่าย ห้าพันสาม คูณทั้งหมดต้องได้บ้างแหละ เหลี่ยมไม่เหลี่ยมดูกันเอาเองแล้วกัน นะครับเหลี่ยมไม่เหลี่ยมให้ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ สุดยอดจริงๆยอมมึงเลยจริงๆ เออ ใครเห็นก็ว่าลั่นที่สุดแน่ๆ จริงๆนะครับพูดจริงๆคุณผู้ชม จ่ายขนาดนั้นคูณเยอะโอกาสได้เยอะขนาดนั้น ทำกันได้ลงคอ โอ้อันนี้ต้องได้คูณอ่ะ โอ้โหขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณจริงๆยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่แปดแสนสี่ซื้อไปวัดไป วัดไป คูณต้องหล่น คูณต้องหล่นคูณต้องหล่นใจดีแล้วคูณต้องหล่น ชิปหาย เอาแล้วกูได้ อันนี้คือดวงแข็งเหรอ อันนี้เราดวงแข็งนะ โอเคยังกลับกลับมามีกำไรอยู่ขอคลิกแล้วหนึ่ง เอ็ม นะพอละ โอเคแล้วจ่าย อืมเคพอพอกำไรประมาณ สอง เอ็ม สองจุดห้า ประมาณนี้เลิกดีกว่า เลิกดีกว่านะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ไม่อยากโลภแล้วนะครับ ทำเงินได้ก็ถือว่าดีละเจอกันคลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ